เดี๋ยววันนี้
ทำไม่เป็น
พี่ปั่นจะมีอะไร
มายากลนะคะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าใครอยากดูมายากลว่าเป็นยังไงคะไปดูกันเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง
นี่โฟมนะคะโฟมสองอันนะคะ
อุปกรณ์มี
หรือว่าเช็ดชู่ก็ได้เนาะ
หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันแบบเล็กๆนุ่มๆนะคะ
ลองเล่นกับน้องอะไรเล่นกับน้องโอปอนะ
เช็ดชู่ นะคะเราจะมาเล่นมายากลให้น้องโอปอดูกันนะคะ
อ่า
น้องยังไม่รู้เลยว่าทำไง
อันนี้นะคะของพี่ปั่นหนึ่งอันนะอันอ่ะถือไว้แน่นๆอันนี้ของโอปอหนึ่งอันถือไว้แน่นๆเลยนะห้ามเปิดห้ามเปิดถือไว้แน่นๆเลยนะคะพี่ปั่นจะเสกเลยนะคะหนึ่งสอง
เฮ้ยของปั่นหายไปไหนอ้าวทำไมอยู่ที่โอปอสองอันน่ะ
เห็นไหม
ถือไว้คนละอันไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้นะคะทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าพี่ปั่นถือ และ
เอาขอดูอีกรอบได้ไหมขอดูอีกรอบได้ไหม
มันไป เดี๋ยวพี่ปั่นนะคะจะเล่นอีกรอบให้ดูนะคะทุกคน
อ่ะ
นะคะของพี่ปั่นอยู่ในมือแล้วนะคะ
หนึ่งอันของปั่นถือไว้หนึ่งอัน
อยู่ในมือตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้น้องโอปอนะคะถือแน่นๆเลยนะคะ ไม่หลุดไปไหนแน่นอนนะคะอยู่ในกำมือเลยค่ะหนึ่งสอง
เฮ้ย
เห็นไหมคะทุกคน
โอ้โห
น้องไปยังไม่รู้เลยจะทำไง
ใครทำเหมือนพี่ป่านได้ก็กดไลค์กันมาเยอะๆด้วยนะใครทำได้นะคะกดติดตามเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ป่านกับน้องโอปอด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ